สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับเนาะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับเล่ม 1 นะครับอยู่ที่หน้า 189 ครับผม แบบฝึกหัดที่ 3.9 ขอไข่ครับเนาะมาเริ่มที่ข้อ 15 ครับ เนาะข้อ 1 ข้อ 14 อยู่ในคลิปที่ผ่านมานะครับเนาะอันนี้มาเริ่มที่ข้อ 15 ครับลักษณะโจทย์แบบนี้ครับเห็นไหม ทุกข้อมันให้เป็นดีกรี 1 หมดละนั้นแสดงว่าถ้าเป็นดีกรี 1 ปุ๊บเราสามารถเขียนค่า x ได้เลย x ที่เป็นไปได้มี x อะไรบ้างครับนี่ x ที่เป็นไปได้คือ x เท่ากับ 1 แล้ว x เท่ากับอะไรครับลบ3นะครับ และครับดูสีเขียวๆนี้ดีๆและอีกอันหนึ่งครับตัวส่วนครับ x ต้องไม่เท่ากับครับ2นี่ครับตัวสีเขียวนี้มาจากตัวส่วนครับตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0ครับ ตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0นะพอมันไม่เท่ากับ0ปุ๊บเราย้ายข้างไปมันก็ได้ตัวนี้ นั้นแสดงว่าเราโฟกัสว่าเราจะมีค่าครับ เราจะมีค่า x อยู่ 3 ค่าครับตัวนี้ เราก็เอาค่า x ที่เราได้ตัวนี้ไปวาดเส้นจำนวนทั้งหมดเลยนะ ทั้งตัวเศษตัวส่วนหมดเลยเอาไปวาดครับนี่ไปวาด มีอะไรบ้างครับตัวนี้มีลบ3มี 1 แล้วก็มี 2 ตัวนี้ครับนะ เราก็จะได้เป็นช่วงมานะพอได้เป็นช่วงมาเราก็ใส่เครื่องหมายครับ เครื่องหมายเราก็อะไรครับบวกลบ บวกลบ เราต้องการตัวที่เป็นอะไรตัวที่เป็นลบเพราะเครื่องหมายตัวนี้มันน้อยกว่า0เห็นไหม ตัวที่เป็นลบนะครับนั้นแสดงว่ามีเครื่องหมายเท่ากับเราจะใส่เป็นอะไรหมดเลย จุดทุบหมดเลยนะ เนื้อจุดทุบหมดเลย เอาส่วนที่เป็นลบก็เนี่ยตัวช่วงแรกเครื่องหมายลบ อันนี้อีกช่วงหนึ่งเนี่ยปุ๊บ แต่สิ่งที่ต้องควรระวังเห็นนะ ตัวสี x ต้องไม่เท่ากับ2นี่เป็น x เท่ากับ2อยู่นั่นแสดงว่าจุดนี้ เราต้องแก้ไขครับเราให้มันเป็นตัวนี้ไม่ได้เนี่ย ตรงนี้เป็นจุดโป่งครับนี่เนี่ยถึงจะถูกเห็นไหมความยากขึ้นมาอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ได้ตัวนี้เราก็ได้คำตอบแล้วครับผมดังนั้นครับ เซตคำตอบของเราก็คือครับ ลบอะไรครับลบตี้ถึงอะไรครับถึงปิด3ยูเนียนกับปิด1ถึง เปิด2นี่ไง2ตรงนี้ต้องเปิดนะครับจริงๆอ่ะมันเอาอยู่แต่2มันไปอยู่ในรูปของตัวส่วนนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้อีกนะครับ ได้คำตอบตัวนี้ออกมา โอเคไหมไปดูข้อ16ครับ16ก็เหมือนเดิม นะ จะได้ x เท่ากับอะไรครับตัวบน x เท่ากับ ย้ายข้างครับ3ส่วน2และตัวส่วนครับ ตัวส่วน x เป็นอะไรบ้าง x เท่ากับลบ2แล้วก็ x เท่ากับอะไรครับ x เท่ากับ5นะx เท่ากับ5 x เท่ากับ5นี่ไง มันต้องไม่เท่ากับครับนี่เพราะตัวส่วนระวังนิดนึงตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0ย้ายข้างออกไปก็จะมี2ก้อนนี้นั้นแสดงว่าทีนี้เราไปวาดเส้นจำนวนมันมีทั้งหมดกี่ค่าครับ มันมีทั้งหมด3ค่านะ มีอะไรบ้างครับมีตรงนี้คือลบ2ตรงนี้คือ3ส่วน2แล้วก็มีอะไรครับมี5แล้วก็ใส่ปกติครับบวกลบ บวกลบ มากกว่า0ก็เป็นจุดโป่งหมดเลย นี่ไงเอาส่วนที่มากกว่า0เอาส่วนที่เป็นบวกครับ ส่วนที่เป็นบวกนี่ส่วนแรกอันนี้บวกครับ นี่ครับก็จบครับตอบได้เลย แล้วก็มาเขียนครับดังนั้นครับ คำตอบของเราก็คืออะไรครับเปิดลบ2ถึง เปิด3ส่วน2ยูเนียนกับเปิด5ถึงตี้ครับ นี่ไงก็จบ โอเคป่ะ สีเขียวตัวนี้คือตัวส่วนนะครับนะอันนี้คือตัวเศษ เอามาคิดหมดเลยแต่ว่าตัวส่วนตรงนี้ระวังนิดนึงมันต้องไม่เท่ากับครับตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0ไปดูข้อ17ครับ นะ ข้อ17ข้อ17มันยังไม่สวยงามเห็นไหมมันใจร้ายหน่อยข้อนี้มันไม่แยกมาให้เราครับ ข้อ17นะมันไม่แยกมาให้เรา เราต้องจัดรูปเองครับ โอเคป่ะ สิ่งที่เราจัดได้เราไม่สามารถย้าย x ตัวนี้ขึ้นไปคูณได้นะ ถ้าย้ายแบบนั้นผิดทันทีครับผิดหลักของอสมการนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือ ย้าย7มาฝั่งนี้ครับ นี่ ย้าย7มาฝั่งนี้เป็นลบอะไรครับลบ7แล้วก็คูณ x มาทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน นี่ มันก็จะได้มากกว่า0นะครับได้ตัวนี้พอได้ตัวนี้ปุ๊บข้างบนได้อะไรครับข้างบนก็เป็น x กำลัง2บวก ขอโทษครับจัดเลย ตัวส่วนเท่ากับลบ 7x ครับ แล้วก็บวก12ตัวส่วนเป็นอะไรตัวส่วนเป็น x ครับนี่ไง มากกว่า0ตัวนี้แยก2เล็บได้ ได้เป็น x ลบ4กับ x ลบ3ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย x ครับนี่ไงมากกว่า0เนี่ยนะ ก็จบครับได้ตัวนี้ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนี่ไงเราได้ละเราก็จะได้ว่า x เป็นอะไรบ้าง x เท่ากับอะไรครับ x เท่ากับ4 x เท่ากับ3นะครับผมตัวส่วนครับและ x ต้องไม่เท่ากับ0นี่ไง มันก็จะมี3ค่าที่ให้เราวาดใส่เส้นจำนวน ตัวแรกคืออะไรครับ0ตัวต่อไปคือ3ตัวต่อไปคือ4นี่ไง มากกว่า0จุดโป่งหมดเลย จุดโป่งหมดเลยใส่บวกลบบวกลบ มากกว่า0เอาส่วนที่เป็นเครื่องหมายบวก ส่วนที่เครื่องหมายบวกนี่ไงได้ตัวนี้นะ เราก็จะได้คำตอบแล้วครับผมดังนั้นครับ นี้ก็จะได้เป็นอะไรครับเปิด0ถึงเปิด3ครับ ยูเนียนกับเปิด4ถึงตี้ครับ นี่ได้ตัวนี้ โอเคนะไปดูต่อข้อ18ครับ18คล้ายๆกับข้อ17เลย นะครับจัดรูปเลยครับเป็น x กำลัง2บวก6ส่วน x ครับย้าย5มาลบครับ คูณอะไรเข้ามา คูณ x เข้ามาเพื่อให้ตัวส่วนมันเท่ากันครับ น้อยกว่าเท่ากับ0ได้แล้วครับตัวบนก็จะเป็นอะไรครับ x กำลัง2ลบ 5x ครับ บวก6โอเคตัวนี้มาทำไม ครับบวก6ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย x นี่ไงน้อยกว่าเท่ากับ0ข้างบนแยกวงเล็บได้ครับ ได้เป็น x ลบ3กับ x ลบ2นะครับระวัง นะครับได้ตัวนี้เนาะแยกวงเล็บระวังนิดนึงนะครับ อีกก้อนนี้บางคนบอกทำไมไม่เลือก6กับ1อ่ะได้5เหมือนกันไม่ได้นะครับเครื่องหมายตัวนี้เป็นบวกครับ2ตัวนี้ต้องเป็นตัวเครื่องหมายเดียวกัน มันถึงจะบวกลบกันได้ แล้วตัวนี้ครับเหมือนเดิมครับไปต่อครับเหมือนข้อ7เลยเหมือนข้อ17เลย x เท่ากับอะไรครับ3 x เท่ากับ2นะครับผมและตัวส่วนครับผม x ต้องไม่เท่ากับ0นี่ไงนะมีตัวส่วนแล้วก็วาดเส้นจำนวนได้เลย มีกี่ค่ามี3ค่าครับ0 2 3เห็นป่ะ เราใส่เครื่องหมายอะไรได้เลยบวกลบ บวกลบจุดอะไรได้น้อยกว่าเท่ากับเห็นไหมมันจะเป็นจุดทุบหมดเลย จุดทุบหมดเลยแต่ตรงศูนย์นี้ต้องระวังตรงศูนย์นี้เป็นจุดโป่งห้ามทึบถ้าใส่จุดทึบปุ๊บมันจะขัดแย้งกับตัวนี้ x ต้องไม่เท่ากับ0แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นจุดโป่งครับ เห็นปะน้อยกว่าเอาส่วนที่เป็นเครื่องหมายลบครับนี่ไงออกไปซ้ายขวา ได้ตัวนี้ นะครับเราก็จะได้คำตอบของเราครับดังนั้นนะครับ ก็ได้ตั้งแต่อะไรครับลบตี้ถึงเปิด0ครับ ยูเนียนกับปิด2ครับถึงปิด3นี่ได้ตัวนี้ ก็จะจบออกมา โอเคป่ะได้ตัวนี้นะ ไปดูข้อ19ครับ ข้อ19ก็อารมณ์เดิมครับย้ายข้างมาฝั่งนี้ครับ6ส่วนด้วยครับ x ลบ1ครับ ลบกับ1ย้ายมาครับอันนี้คูณอะไรเข้ามา คูณ x ลบ1มาทั้งเศษและส่วนนะครับ นี่ x ลบ1ฝั่งนี้ก็จะเหลือมากกว่า0คูณเข้าไปครับ วันนี้เหลือ6ลบ x บวก1ส่วนด้วย x ลบ1มากกว่า0นะครับผม ตัวนี้คูณลบเข้ามาครับระวังนิดนึงนะไอ้ตัวนี้พลิกนิดนึงนะ เดี๋ยวนะอ่ะถ้าไม่คูณลบเราจัดรูปใหม่ก่อนไอ้บนนี้ได้อะไรเป็นลบ x ได้เป็นลบ x บวก7นะครับผม ส่วนด้วยครับ x ลบ1เท่ากับ0นี่ไง คูณลบเข้ามาครับอันนี้ก็จะเป็น x ลบ7ครับ ส่วนด้วย x ลบ1ฮะ อันนี้เราคูณลบเข้ามานะครับนะ คูณลบเข้ามาเกิดอะไรขึ้นเครื่องหมายจะตรงข้ามครับเครื่องหมายจะเด้งกลับเปลี่ยนออกมา แค่นี้ครับพอได้แค่นี้ปุ๊บเราก็จะได้ x ละ อันนี้เราได้ x เป็นอะไร เราได้ x เท่ากับอะไรครับ7นะครับและตัวส่วนนะครับ x ต้องไม่เท่ากับอะไรครับ x ต้องไม่เท่ากับ1นะ มันมี2ค่าที่เราวาดใส่เส้นจำนวนครับก็คืออะไร1กับอะไรครับ1กับ7ครับ1กับ7บวกลบบวกครับผมน้อยกว่า0จุดโป่งแน่นอนนะครับเอาที่เครื่องหมายเป็นลบครับผมมันน้อยกว่า0ไง ดังนั้นครับตอนนี้ก็จะได้เปิดอะไรครับเปิด1ถึง เปิด7ครับตอนนี้ โอเคครับได้ตัวนี้ ไปดูต่อข้อ20ครับ เหมือนเดิมนะครับรูปมันยังไม่สวยจัดรูปก่อนครับ เรื่องนี้ห้ามใช้การคูณไขว้เด็ดขาด นะเพราะเราไม่ทราบค่าตัวแปรครับ ลบ1ย้ายมาครับคูณอะไรเข้ามา คูณ x ลบ1ครับเพื่อให้ตัวส่วนมันเท่ากัน คูณเศษก็ต้องคูณส่วนด้วยครับ ฝั่งนี้ย้ายมาหมดแล้วก็จะเหลือ0เห็นไหม ตัวบนเหลืออะไรครับตัวนี้ อันนี้เหลือ 2x ครับลบ4ครับ ลบ x ครับบวก1ตัวส่วนเอาเขียนตัวเดียวพอ มาตัวบนได้อะไรครับ 2x ลบ x เหลือ x ครับลบ4บวก1ก็เหลือลบ3ส่วนด้วยอะไรเอ่ยส่วนด้วย x ลบ1น้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่า0นี่ไง เหมือนเดิมทุกอย่าง ได้กี่ค่าได้ x 2ค่าข้างบน x เป็นอะไร x เป็น3ตัวส่วนครับ และ x ต้องไม่เท่ากับอะไรครับ1เห็นไหม เราค่ามาใช้ทั้ง2ค่าครับตัวนี้ เส้นจำนวนนะครับเป็น1กับ3จุดอะไรทั้งคู่เลยจุดโป่งทั้งคู่เลยนะครับใส่บวกลบ บวกน้อยกว่า0ต้องการเอาส่วนที่เป็นลบครับนี่ เห็นป่ะได้ตัวนี้เราก็ได้คำตอบแล้วครับผมดังนั้นครับ คำตอบที่เราได้คือได้อะไรเปิด1กับเปิดอะไรครับเปิด3จบเลย เห็นไหม ไปดูต่อครับข้อ21นะครับผม นะ ข้อ21ได้ตัวนี้ครับ ย้ายมาครับ21พร้อมยัง21เหมือนเดิมครับนะจัดรูปให้มันอยู่ในรูปของสวยงามหน่อยมันไม่สวยครับตัวนี้ x ลบ4ย้ายทั้งหมดมาเลยครับ ย้ายทั้งหมดมาเป็นอะไรครับลบ x บวกอะไรครับบวก1นี่แล้วก็ ตัวนี้เขียนแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวครูเขียนใหม่ ย้ายมาเป็นอะไรครับลบ x ลบ x ตัวนี้เราคูณอะไรครับคูณ x ลบ4เข้ามา ตอนนี้ก็คูณอะไรครับคูณ x ลบ4เข้ามา เดี๋ยว1มาฝั่งนี้ครับเป็นอะไรครับเป็นลบ1นะ ก็คูณเหมือนกันครับ การบวกลบเราต้องทำให้ตัวส่วนมันทำไมกัน เท่ากันครับมันถึงจะบวกลบกันได้นี่ไง คูณเสร็จปุ๊บอันนี้ก็เหลือมากน้อยกว่าเท่ากับ0นี่ ตอนนี้เราวิเคราะห์แล้วตัวส่วนมันทำไมกันหมดเลยตัวส่วนเท่ากันยัง ตัวส่วนเท่ากันแล้วอันนี้มี6ครับคูณ x เข้าไปเป็นลบ x กำลัง2บวก 4x ครับ คูณลบ1เข้าไปก็เป็นลบ x ครับ บวก4ครับนี่ไง ตัวส่วนก็จะจบแล้ว ตัวส่วนก็จะเหลือ x ลบ4อย่างเดียวเห็นไหมได้ตัวนี้ครับ นี่ จัดตัวบนใหม่ครับอันนี้ก็ได้เป็น x กับลบ x กำลัง2ครับ บวก 3x ครับแล้วก็บวก10ส่วนด้วยตัวนี้ครับ x ลบ4น้อยกว่าเท่ากับ0เห็นไหมหน้า x กำลัง2มันเป็นอะไรครับมันเป็นลบเราคูณอะไรเข้ามาเลยคูณลบเข้ามาครับ คูณลบเข้ามาเกิดอะไรบ้างครับเครื่องหมายข้างหน้าเปลี่ยนครับ เปลี่ยนทุกตัวครับเห็นไหมจากบวก3ก็กลายเป็นลบ3บวก10ก็กลายเป็นลบ10ครับ ตัวส่วนเหมือนเดิม นี่ปึ๊บแล้วก็จะให้เครื่องหมายมันสะท้อนกลับไปครับตีลังกาเครื่องหมายด้วย นะครับพอได้ตัวนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นเราแยก2เล็บได้ครับ ได้เป็น x ลบ5ครับ กับ x บวก2ครับเนาะตัวนี้แยก2เล็บน่าจะแยกได้แล้วนะครับเนาะ ตั้งแต่ม.2 แล้วนะครับจำได้ด้วยนะครับนะ ได้ตัวนี้พอได้ตัวนี้ปุ๊บเราเอาค่า x ครับมาได้แล้วครับ x เป็นอะไรบ้าง x เป็นอะไร x เป็น5ครับ นี่ x เป็น5นะครับและ x เท่ากับลบ2ครับตัวส่วนล่ะ และนะครับ x ต้องไม่เท่ากับ4ครับนี่ไง เราก็มาวาดเส้นจำนวนได้ มีกี่ค่ามี3ค่านะครับ นี่ครับ2 4 5ครับ มีช่องก็เริ่มเลยใส่บวกลบบวกลบ นะครับ ตรงนี้เป็นจุดทึบ ตรง4ต้องเป็นจุดโป่งเพราะมันมีอยู่รูปตัวส่วนนี้ต้องเป็นจุดทึบ มากกว่า0ต้องการที่เป็นบวกต้องการที่เป็นบวกนี่จบ มาตอบครับผมดังนั้นครับ เซตคำตอบของเราที่ได้ก็คือได้ตั้งแต่ปิดอะไร ปิด2ถึงเปิด4ครับนี่ แล้วก็ปิดยูเนียนกับปิด5ไปถึงตี้ครับ นี่ได้ตัวนี้ โอเคไหมครับนะ นี่22นะครับต่อไปครับไปดู22นะ22ครับก็เหมือนเดิมครับ8ส่วนด้วยอะไร x บวก2ย้าย x มาครับก็เป็นลบ x ครับ ทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันก็เอา x บวก2เข้ามาคูณทั้งเศษและส่วนครับ นี่ไง x บวก2ฝั่งขวาก็หมดแล้ว เหลือ0ตัวนี้เหลืออะไรฝั่งนี้เหลือ8คูณลบ x เข้าไปเป็นลบ x กำลัง2คูณลบเข้าไปลบ 2x ตัวส่วนครับ ตัวส่วนก็จะได้เป็น x บวก2มากกว่าเท่ากับ0จัดรูปใหม่หน่อยครับ จัดรูปพร้อมกับคูณลบ เอาแบบนี้ดีกว่าจะได้เขียนครั้งเดียวคูณลบเข้ามาด้วย x กำลัง2ก็กลายเป็น x ลบ x กำลัง2ก็กลายเป็น x กำลัง2เป็นบวก 2x แล้วก็ลบ8นี่ ตัวส่วนครับ ตัวส่วนก็จะเป็น x บวก2มีโอกาสเท่ากับ0ข้างบนแยก2เล็บได้ครับ เป็น x บวก4กับ x ลบ2ส่วนด้วย x บวก2เห็นปะมันก็จะได้ค่า x มาครับ x ตัวแรก x เท่ากับลบ4 x เท่ากับ2แล้วก็ตัวส่วนครับครูใช้สีเขียวเนาะตัวส่วน x จะไม่เท่ากับลบ2เอาทั้ง3ค่ามาวาดใส่เส้นจำนวนครับ เอาทั้ง3ค่ามาวาดใส่เส้นจำนวนนะ ครับมันก็จะได้ไปแล้วครับลบ4ลบ2แล้วก็2นะครับมันมากกว่าเท่ากับ0มากกว่าเท่ากับเนี่ยต้องเป็นจุดทึบ นะครับจุดทึบเห็นปะอันนี้จุดโป่งเพราะมันอยู่รูปตัวส่วนนะครับ ทึบใส่บวกลบบวกลบมากกว่า0เอาส่วนที่เป็นบวกครับนี่ ที่เป็นบวกได้ตัวนี้ครับ เห็นปะนี่คำตอบที่ได้คือได้แล้วครับ โอ้ตายแล้ว ครูเกิดอะไรขึ้น เห็นอะไรไหมครูผิดนี่ เป็นลบครับครูผิดตรงนี้ครับ คูณลบเข้ามาเครื่องหมายต้องเปลี่ยนด้วยครับลืม นั่นแสดงว่าตัวนี้ต้องเอาอะไรครับเอาส่วนที่เป็นลบครับ นี่เอาส่วนที่เป็นลบตัวนี้ครับนี่ได้ตัวนี้ โอเคไหมครับผมดังนั้นครับ ก็ได้ตั้งแต่ลบตี้ถึงอะไรครับถึงลบ4ยูเนียนกับลบ2ครับไปจนถึง อันนี้ปิด ปิด4ครับ อันนี้ถึงปิด2นี่ได้ตัวนี้โอเคป่ะ ได้ละไม่น่าผิดละโอเคครับ ไปถึงสักข้อ24แล้วกันนะ เพราะว่าข้อ25มันจะเป็นลักษณะอีกลักษณะหนึ่งครับ อ่ะมาดูอีก2ข้อครับ ข้อนี้เหมือนเดิมครับ ย้ายข้างมาครับ ถึงมันจะเยอะหน่อยก็ช่างมันไม่เป็นไร นะ x กำลัง2ลบ 3x บวก2ย้าย1มาลบครับ เนี่ยนะตัวที่คูณเข้ามาคือคูณอะไร x กำลัง2ลบ 3x บวก2ครับคูณเข้ามา ส่วนด้วยครับตัวเดียวนะ นี่นะตัวนี้ครับแล้วก็นี่ก็น้อยกว่าแล้วครับน้อยกว่า0แล้วตัวนี้ คูณลบเข้าไปครับอันนี้ก็จะได้เป็น5ครับ ลบ x คูณลบเข้าไปก็เป็นลบ x กำลัง2บวก 3x ครับแล้วก็ลบ2ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 3x บวก2ครับตัวนี้ นี่เป็นน้อยกว่า0จัดรูปครับอันนี้ได้เป็นลบ x กำลัง2ลบ x บวก 3x ก็บวก 2x บวก3ตัวส่วนครับได้ตัวนี้ ตัวส่วนได้เป็น x กำลัง2ลบ 3x บวก2น้อยกว่าเท่ากับ0ได้ตัวนี้ นะ เมื่อได้ตัวนี้ปุ๊บมันอะไรมันแปลกไหมมีลบอยู่ข้างหน้าเราคูณอะไรเข้ามา ตัวนี้คูณลบเข้ามาครับ นะคูณลบเข้ามากลายเป็นอะไรเป็นบวกครับเป็น x กำลัง2ลบ 2x ครับแล้วก็ลบ3ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 3x ครับบวก2ไม่น้อยกว่าแล้วต้องเป็นอะไรครับมากกว่า0เราก็แยก2เล็บได้ครับ อันนี้ก็เป็น x ลบ3กับ x บวก1มันถึงจะได้บวก2ตัวนี้ครับก็จะได้เป็น x บวก ลบ2กับ x ลบ1นี่ได้ตัวนี้ โอเคครับเราก็จะได้ค่า x มาครับ x ของเราก็ x เท่ากับ3 x เท่ากับลบ1ตัวส่วนครับ และตัวส่วนก็คือ x ต้องไม่เท่ากับอะไรครับไม่เท่ากับ2และ x ต้องไม่เท่ากับ1มันจะมี4ข้อ4ตัวเอามาหมดนะ ตัวเศษตัวส่วนเราต้องเอามาเขียนใส่เส้นจำนวนของเราให้หมดนะครับ เราก็จะได้เป็นลบ1 1 2 3ทุกตัวใส่จุดโป่งให้หมด นี่ใส่บวกลบบวกลบบวก มากกว่า0เอาส่วนที่เป็นอะไรครับ เอาส่วนที่เป็นบวกเอาส่วนที่เป็นบวก แล้วก็ส่วนที่เป็นบวกนี่ไง ได้ตัวนี้จะได้3ช่วงเลย โอเคป่ะนั้นแสดงว่าคำตอบของเราครับ ก็จะได้ครับผมดังนั้นครับตัวนี้ ตอบของเราดังนั้นครับ ช่วงแรกคืออะไรครับลบตี้ครับจนถึงเปิดลบ1ยูเนียนกับ1ถึง2เปิด1เปิด2ยูเนียนกับ เปิด3ถึงตี้ครับนี่ไงได้3ช่วง โอเคไหม ไปดูข้อสุดท้ายของคลิปนี้ครับ ตัวนี้ครับเหมือนเดิมครับไปจัดรูปใหม่ก่อนครับรูปมันยังไม่สวยพอ ย้าย6มาทำไมย้าย6มาลบตัวที่คูณเข้ามาก็คือ x x บวก1 x คูณกับ x บวก1นี่ น้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่า0ได้ตัวนี้ แจกแจงครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันลบ 6x คูณเข้าไปก็เป็นลบ 6x กำลัง2ลบ 6x คูณเข้าไปก็เป็น ลบ 6x นี่ไง ตัวส่วน ก็ได้เป็น x คูณกับ x บวก1ตัวส่วนเขาแยกมาให้แล้วเห็นไหมง่ายหน่อย ตัวบนครับไปจัดรูปหน่อยก็จะเป็นลบ 6x กำลัง2เรียงดีกรีด้วยนะ ลบ ลบ 5x บวก6ตัวส่วนเหมือนเดิม มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าคูณอะไรเข้ามาคูณลบเข้ามาครับ คูณลบปุ๊บอันนี้ก็กลายเป็นอะไรครับ 6x กำลัง2บวก 5x ลบ6ครับผมส่วนด้วย x คูณกับ x บวก1นี่โอ้อันนี้ก็ทำไมต้องเปลี่ยนนะครับเพราะเราคูณลบเข้ามาเห็นปะระวังเราก็จะได้ x โอ้อย่าเพิ่ง ใจร้อนไปหน่อยข้างบนเราแยกได้ครับ ข้างบนเราแยกได้ 6x กับ 6x เลือกอะไรนี่จะแยกยากหน่อย เลือกอะไร เลือก 3x กับ 2x นะครับเนาะ อันนี้เลือก2กับเลือก3นะครับใกล้คูณใกล้ได้4ไกลคูณไกลได้9นะครับ9ก็จะเป็นบวก9ลบ4ตัวนี้ครับถึงจะได้5ตัวส่วนเหมือนเดิม ได้เป็น x คูณกับ x บวก1ตัวนี้นี่ไง เราก็จะได้ค่า x ออกมาครับมี x นะครับเท่ากับ2ส่วน3 x เท่ากับลบ3ส่วน2ตัวส่วนครับ x ต้องไม่เท่ากับ0ก่อนแรกเลยนะอีกก้อนหนึ่งก็คือ x ต้องไม่เท่ากับลบ1ตัวนี้ พอได้ตัวนี้ปุ๊บก็วาดไปเส้นจำนวนครับ มีทั้งหมดกี่ค่ามีทั้งหมด4ค่าครับ1 2 3 4ไล่ตัวไหนก่อนลบ3ส่วน2ก่อน ค่อยลบ1ครับแล้วก็ค่อย0แล้วก็ค่อย2ส่วน3เป็นจุดอะไรหมดเลยจุดโป่งหมดเลยเพราะมันมากกว่า0เห็นไหม ปึ๊บใส่บวกลบบวกลบบวกมากกว่า0เอาส่วนที่เป็น บวกเอาส่วนที่เป็น บวกครับเอาส่วนที่เป็นบวกครับนี่ไง มันก็จะมี3ช่วงครับผมดังนั้นครับเราก็ตอบได้แล้ว ช่วงแรกก็คือลบตี้ถึงอะไรครับถึงเปิด3ส่วน2ยูเนียนกับ อะไรครับเปิดลบ1ถึงเปิด0แล้วก็ยูเนียนกับ2ส่วน3ครับไปจนถึงอะไรครับ ถึงตี้เนี่ยตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็จบละ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวอีก ข้อที่เหลือนะข้อ25ถึง32เดี๋ยวไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเนาะนั่นแสดงว่าคลิปนี้ตั้งแต่ข้อ15ถึงข้อ24ครับ เนาะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมงงสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้ครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ